อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
วงในบอกมา ลือสนั่น นาโปลีส่อที่จะปล่อยคิมมินแจให้แมนยู สื่อดังแดนมักกะโรนีออกมารายงานข่าวว่า คนวงในของนาโปลีบอกว่าทีมแชมป์กัลโช่เซเรียอากำลังจะเสียคิมมินแจรับเกาหลีใต้ไปให้กับแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ คิมมินแจย้ายจากเฟเนบาเช่มาร่วมทัพนาโปลีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์สกูเดโตในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ หลังลงสนามไปทั้งสิ้น 45 นัดในทุกรายการทำไป 2 ประตูและ 2 แอสซิสต์ ซึ่งจากผลงานอันยอดเยี่ยมของปราการหลังเลือดโสมขาวทำให้เขากลายเป็นที่สนใจของบรรดาทีมดังในยุโรป กระทั่งล่าสุดกาเซต้าเดโลสปอร์ตออกมาเปิดเผยว่า วงในของนาโปลีให้ข่าวว่าแข้งวัย 26 ส่อแววจะย้ายสู่โรงละครแห่งความฝัน โดยเชื่อกันว่าคิมมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 50 ล้านยูโร ซึ่งรายงานยังระบุได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ สำหรับแมนยูจำเป็นจะต้องเสริมแกร่งในแนวรับ หลังเพิ่งประกาศแยกทางกับฟิลโจนไป เช่นเดียวกับอักเซลทวนเซเบ้ที่จะบอกลาทีมแบบไร้ค่าตัว ในขณะที่เอริกไบยี่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเทนฮาก ส่วนรายของแม็กควายก็ถูกคาดหมายว่าจะโบกมือลาทีมเช่นกัน หลังเสียตำแหน่งตัวจริงไปในซีซั่นที่ผ่านมา สื่อเผย ผีแดงเตรียมปาดบาซ่าเซ็นอับราบัต ตัวแทนของโซฟิยาน อับราบัตมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกของฟิออเรนติน่ากำลังเจรจากับแมนยูไนเต็ดและมีโอกาสลงเอยกับทีมปีศาจแดงในอนาคตอันใกล้ เดียโรสปอร์ตสื่อเมืองกระทิงรายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าแมนยูไนเต็ด กำลังเจรจากับตัวแทนของโซฟิยาน อับราบัตเพื่อปาดหน้าบาร์เซโลนาดึงมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกจากฟิออเรนติน่ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ บาร์เซโลนาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับมิดฟิลด์หลายคน หลังชาบี้ เอร์นันเดสเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาระบุความสำคัญในการเสาะหาตัวแทนของเซอร์คิโอ บุสเกต โดยมีชื่อของอับราบัตเป็นหนึ่งในเป้าหมายร่วมกับมาร์ติน ซูบิเมนดี้ของเรอัลเซเซดัดและโยชัว คิมมิกของบาเยิร์นมิวนิก ทว่าการเซ็นสัญญากับ2รายหลังเป็นเรื่องที่ยากสำหรับทีมดังแห่งแคว้นกาตาลุญญา ขณะที่อีกหนึ่งเป้าหมายอย่างอับราบัตกำลังถูกทาบทามจากแมนยูหลังมีรายงานว่าปีศาจแดงกำลังเจรจากับตัวแทนของมิดฟิลด์ทีมชาติโมนาโกซึ่งน่าจะโน้มน้าวนักเตะให้ย้ายไปค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ไม่ยาก เนื่องจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกมีศักยภาพทางการเงินเหนือกว่าทีมบาร์เซโลนารวมถึงการจ่ายค่าตัวนักเตะประมาณ 40 ล้านยูโรจากความต้องการของทีมฟิออเรนติน่าด้วย ดิโอโก คอสตาตอบสนองข่าวลือประเด็นการย้ายทีม ในด่านของปอร์โต้ได้ออกมาตอบสนองข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของตัวเองที่ถูกจับไปเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ด โดยคอสตาโชว์ฟอร์มกับปอร์โต้ได้อย่างยอดเยี่ยม ฤดูกาลนี้เจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด 41 นัด เก็บคลีนชีตไปได้ 20 เกม ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดที่ยังไม่แน่นอนในเรื่องของผู้รักษาประตู เพราะ DKR กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ มันเป็นความสุขและเป็นเกียรติที่ได้เล่นให้กับสโมสรโปรดของผม สิ่งที่พวกเขาพูดก็คือสิ่งที่พวกเขาพูด ไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรม ผมมีสัญญายาวจนถึงปี 2027 และผมหวังว่าจะทำต่อไป เรามาลองดูกัน เวกฮอสมีทีมเซ้งต่อหลังหมดสัญญายืมตัวกับแมนยู วาเวกฮอสกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ได้โชว์เพลงแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไป ด้วยการมีเอเวอร์ตันพร้อมรับช่วงดึงนักเตะมาใช้งานต่อ หลังหมดสัญญายืมตัวกับแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้ว เวกฮอสย้ายจากวอล์ฟบวกมาเล่นให้กับเบอร์สลีย์เมื่อซีซั่น 2021 ถึง 2022 แต่ไม่สามารถช่วยให้ทีมรอดตกชั้นได้ จากนั้นก็ถูกส่งยืมไปเบซิกตัสและโชว์ฟอร์มยิงไป 9 ประตูจาก 18 นัด รวมถึงเล่นได้อย่างโดดเด่นในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์จนทำให้เอริกเทนฮากเลือกมาเสริมแนวรุกด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่น อย่างไรก็ตามแม้ฟอร์มการเล่นโดยรวมจะได้รับคำชม แต่ผลงานประจักษ์ชัดของกองหน้าร่างโย่งรายนี้ก็ถือว่าสอบตกกับแมนยูด้วยการยิงไปเพียง 2 ลูกจาก 31 นัด โดยไม่มีประตูในพรีเมียร์ลีกแม้แต่ลูกเดียว โดยผลงานแบบนี้ทำให้แมนยูตัดสินใจไม่ต่อสัญญายืมหรือซื้อขาดจากเบอร์สลีย์แต่อย่างใด แต่กระนั้นเว็กซ์ฮอตก็จะไม่กลับไปเล่นให้กับเดคาเรตที่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาด้วยการทำทีมของแวงซองกอมบานีแต่อย่างใด ทอล์กสปอร์ตรายงานว่าเอเวอร์ตันเตรียมเข้าดึงตัววิกฮอตมาเสริมแนวรุก เพิ่มทางเลือกในตำแหน่งศูนย์หน้าที่เป็นปัญหามาตลอดซีซั่น โดยเฉพาะหัวหอกเบอร์หนึ่งอย่างโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิลที่ฟอร์มหลุดอย่างหนัก แถมมีปัญหาบาดเจ็บเป็นระยะ